และวัตถุดิบหลักที่ 1 ก็คือ ปูทาราบะในโจทย์อาหารสุดหรูระดับพรีเมียม Allez cuisine
เริ่มต้นแล้วครับกับวัตถุดิบแรกวันนี้ดุเดือดแน่นอน เพราะว่าโจทย์นี่เป็นแบบเป็นสุดพรีเมียมเลย
คิดดูแล้วกันว่าวันนี้เปิดตัวมาปุ๊บเนี่ยเราก็มองเห็นของที่หรูหราแล้ว
หรูหราเลยทีเดียว
ปูทาราบะ
ปูทาราบะผมจะบอกว่าความพรีเมียมวันนี้แหมเน้นฮะเราเห็นไหมครับ ตรงนั้นน่ะเหมือนกับหลังคา SCG ครับต้องบอกว่าเหมือนหลังคาเพราะว่าเป็นการคัดสรรวัตถุดิบชั้นเยี่ยมมาสร้างเป็นกระเบื้องหลังคาครับนี้เพื่อให้แผ่นกระเบื้องหลังคานั้นแข็งแรงคงทนและสามารถทนกับสภาพอากาศเมืองไทยได้
ครับซึ่งถ้าเกิดดูจากบนจอแล้วจะเห็นได้เลยว่าหลังคา SCG เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหลังคาตัวจริงนอกจากแผ่นกระเบื้องหลังคาที่ผลิตมาจากวัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างพรีเมียมแล้ว ยังมีการออกแบบอุปกรณ์หลังคาโดยผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับหลังคา เพราะเขาห่วงใยใส่ใจ อยากส่งมอบผืนหลังคาที่สวยและแข็งแรงให้กับคนไทย
รอติดตามกิจกรรมดีๆครับจาก SCG และ Heliconia ในบ้านหลังนี้กันครับ
นี่ดูวิธีการจัดการสำหรับตัวปูทาราบะของเขาเนี่ย
ปูทาราบะ
อันนี้ไม่เหมือนกับที่อื่นเลยนะเขาเอาเฉพาะเนื้อแล้วเขาเอาตัวผิวเนี่ยที่มันจะกระด้างปากนิดนึงเนี่ยออกด้วยนะ
แปลว่านุ่ม
แปลว่าเขายังมีจุดประสงค์ที่จะทำจานอะไรสักอย่างที่พิเศษ
คือโจทย์ของเราเนี่ยคุณบีอาหารสุดหรูระดับพรีเมียมเปรียบไปได้เท่ากับว่า fine dining อย่างชั้นสุดพรีเมียมเลย
นี่อะไร
นี่อะไรเนื้อปู
อันนี้เป็นปู
ไปทำอะไรอ่ะ
คุณตั๊กครับที่เราเห็นนะครับเชฟผู้ท้าชิงนำปูทาราบะมาจัดชิ้นส่วนที่ดีที่สุดแล้วนำไปต้มในน้ำเดือดนะครับที่มีหอมใหญ่และต้นหอมญี่ปุ่นนะครับโอ้โหหวานแน่นอนต้มจนสุกเอามาน็อกน้ำเย็นนะครับแล้วก็นำเนื้อปูทาราบะที่ได้เนี่ยมาสับหยาบคลุกเคล้ากับน้ำมันมะกอกหอมแดงขิงสับกระเทียมปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็ใส่แตงกวาดองนะครับเพื่อเป็นทาต้าปูทาราบะละครับ
เป็นทาต้าจริงๆนะครับ
โอ้โห
เอาล่ะเป็น
ใช่ครับ
ขณะที่เชฟกระทะเหล็กครับ
ดูเผ็ดร้อนเลย
อันนี้เป็นดูเหมือนต้ม
อันนี้ต้มยำนะต้มยำแน่นอน
คุณแม่ครับและที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กต้มน้ำซุปใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนูหอมแดงน้ำพริกเผาต้มให้เดือดนะครับหลังจากนั้นปั่นให้ละเอียดแล้วก็นำมากรองปรุงรสต่อด้วยน้ำปลาน้ำตาลน้ำมะนาวใส่นมสดเข้าไปนะครับเพื่อเป็นซอสต้มยำเดี๋ยวจะเสิร์ฟให้ทานกับขาปูทาราบะ poach เนยกระเทียมนะครับในเมนูทาราบะซอสต้มยำและสลัดปู king crab นะครับ
ว้าวโอ้ยดูครับใส่ทุกอย่าง
ก็ดูสิคะปุดๆแบบนี้จะไม่จัดจ้านได้ยังไงกันเนี่ย
เชฟผู้ท้าชิงครับและในหม้อนี้
หลนปู
อาหารไทยนะ
อาหารไทยนะ
อาหารไทยแน่นอน
เอาละครับ
และนี่คือเมนูแซงว่าทาต้าทาราบะมูสหลนปูกะทิของเชฟผู้ท้าชิงนะครับเมนูนี้เขาตั้งใจนำเสนอเป็นเมนูทาท่าที่ผสมผสานความเป็นไทยเพื่อยกระดับปูทาราบะให้เป็นอาหารสุดหรูระดับพรีเมียมโดยแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากความประทับใจที่ครั้งหนึ่งเขาเคยได้รับคำชื่นชมจากอาจารย์เชฟระดับมิชลินสตาร์เสมือนมีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นแรงผลักดันสำคัญในการเป็นเชฟเช่นเดียวกับหลังคา SCG ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบกระเบื้องให้สวยงามและก็คงทนละครับ
ว้า วฟังดูแข็งแกร่งมากนะครับต้องบอกงี้เลย
คุ้มแดดคุ้มฝน
ครับ
มันเป็น
ขณะที่เชฟกระทะเหล็กลงจานโอ้ อันนี้สวยมากครับโอ้
แล้วบอกถึงรสชาติเลย
โอ้ยนี่เบิ้ลเข้าไปอีกครับเอาสิ
คุณตั๊กครับและนี่ก็คือ poach ขาปูของเชฟกระทะเหล็กนะครับเขาใช้เนื้อขาปูทาราบะไปนึ่งให้ได้เนื้อหวานๆนะครับแล้วก็ตัดชิ้นใหญ่โอ้โหเรียกว่าคำโตเลยนำไป poach กับเนยกระเทียมพริกไทยนะครับแล้วก็เสิร์ฟให้ทานพร้อมกับซอสต้มยำนะครับในเมนูทาราบะซอสต้มยำและสลัดปู King Crab ละครับ
โอ้ อันนี้ดูสีสันข้างล่างเป็นเหมือนไข่แดงขณะที่เชฟผู้ท้าชิงครับอันนี้เป็นว้าว
สวยเลยสวยเลย จัดง่ายๆเลยสวยเลย
โกกาโมเล่เนี่ยมันจะเป็นมัน
เค็มเปรี้ยวนิดนึง
มีเปรี้ยวนิดนึง
โอ้แล้วมีคาเวียร์ด้วย
แล้วเสริม
ครับเชฟผู้ท้าชิงกำลังจัดจานนะครับด้านล่างสุดเป็นกัวกาโมเล่นั่นเองโดยใช้อะโวคาโดบดหยาบนะครับคลุกเคล้ากับหอมแดงสับกระเทียมสับและก็ sun-dried tomato ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยน้ำมะนาวนะครับแล้วเสิร์ฟประกบไปพร้อมกับ puff pastry แล้วสอดไส้ด้วยทาท่าปูทาราบะนะครับ on top ด้วยคาเวียร์นะครับและนี่คือเมนูที่ชื่อว่าแซงว่าทาท่าทาราบะมูสหลนปูกะทิละครับ
แหมผมว่าดูน่ากินทีเดียวครับ
น่ากินนะ
ดูน่ากินมากครับมีการอบ
แบบนี้เนี่ย
มีการลมควันด้วยนะ
มีการรมควัน
smoke ครับแล้วหลนปูก็เป็นอะไรที่นัว8 7 6 5 4 3 2 1และเสิร์ฟเมนูที่ 1 เชิญครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line @
Heliconia H Group.